อ๋ออสูรรู้จักไอ้นี่ป่ะรู้จักไอ้ HYAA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  ป่ะ จังหวะนี้ แบทแมน เงียบ
พี่เลยพี่เหมือนได้เสียงอะไรไม่รู้เสียงลมปะ
เออพี่เสียงเกี่ยวมันน่ากลัวมากเลยอะ
ไม่ได้ยินอะไรเนี่ย
เหมือนเสียงลมนะ
อะไรกูเดินหรือกูนั่งอยู่วะ มึงขึ้นมาตะกี้เฮียมึงมาต้องพูด มึงตามตะกี้
ผมกำลังกอดพี่อยู่
มึงการใหญ่
กอดพี่อยู่พี่
มึงให้กูทำเสียกัน เอาละ เช้าวันใหม่ทหาร
พี่เอากล้องไปอ่ะ
ฉันสั่งให้แกเอากล้องมาให้ชัดเดี๋ยวนี้ โอเคดีไหนขอดูหน่อยซิว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้างนะ
โอ้อันนี้ไกลมาก
ไหน เหมือนฉันจะเห็นตัวอะไรอยู่ข้างหน้านั้น ไม่น่าใช่ แต่ว่าคนอื่นไปไหนหมดอ่ะอ๋ออยู่ตรงนั้นกันละ เราจะเข้าไปข้างในทีเดียว โอเคขอเช็คประตูตรงนี้ก่อนนะจ๊ะโอเค
เสียงด้านขวา
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นประตูเอ้ยข้างหลังปิดประตูปิดเหรอประตูปิดออโต้เหรอ
มันปิดเองพี่มันเปิดปิดเอง
เฮ้ย
ไอพี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ควรแล้วครับควรแล้วครับควรแล้วครับจ่าควรแล้วครับจ่า มาเลยมาเลย มาไงครับจ่ามาไงครับจ่าอยู่นู่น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  มาอยู่นู่นมาอยู่นู่นไปไปไปหนีไปทุกคน
มึงดูเหล็กมันจิ้มเข้ามาในยานดิ
ไม้หรือเปล่า
ฮะ ใครเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มเนี่ยไอสัตว์ใครไม้จิ้มฟันมาจิ้มเนี่ย
เส้น เหล็กเส้น
ตกแต่งเราตกแต่งยานเพื่อนเราตกแต่งยาน
แม่งลงจอดเราไม้จิ้มเข้ามาในยานกู
เสียดายอ่ะมันไม่มีมีดมีดาบมันต้องมีมีดมีดาบกูจะฟันเฉือนคอแม่งไอ้สัตว์ แม่งใช้สว่านควงกูเหี้ย
เสียดายนะพี่ผมไม่มี
กูจะเป็น
พูดเลย
Attack on Titan และไอ้ส้นตีนไหนกล้องมานี่กล้องมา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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นพิธีกรเองกูเป็นพิธีกรเอง
กล้องไอ้เติ้ลไอ้ไปเป็นพิธีกรไป แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ย
เอาครับกล่าวสวัสดีสำหรับพ่อแม่
พร้อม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  กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เราจะมาวันนี้เราจะมาล่าแย้กันใช่ไหม
คนละเกม น่าจะคนละเกม
อ๋อ ไม่ใช่คนละเกม
พี่ผมจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นแบบว่า
โอเคโอเค
เขาเรียกว่าอะไรอะ
โอเคเป็นเกมที่ดีมากเลย
อโพคาลิปอะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
อโพคาลิปอะมันจะเป็นแนวแบบว่าพวกแบบว่าอสูรอะบวกนิกายอะไรอย่างนี้
อ๋อ อสูรรู้จักไอ้นี่ป่ะรู้จักไอ้ HYAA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 A ป่ะ
ตอนว่าเรากลับตอนนี้ก็ยังทันเลย คือปล่อยพี่ลงไว้ข้างล่างเนี่ยไม่เป็นพวกเดียวกับมันแน่นอน คือตอนเนี้ยแค่ร่างกายไม่ใช่อย่างนั้น แต่ตอนนี้พี่ธงเป็นพวกเดียวกับมันแน่นอนกูเชื่อ
โกงอย่าวิ่งบ่อย
ตังค์หมดเลยอ่ะ
แต่มีหน้าน้อย
อย่างเดียว
ไม่มี
เอ้ยกล้องแบตหมดกล้องแบตหมด
ถ่ายไม่หยุดเลยพี่คลิกเป็นเปิดเปิดปิดปิดดิพี่
เอา ก็เปิดดูว่าแบบว่าเนี่ยเรามาสถานที่นี้นะ
เราแค่ต้องถ่ายหน้าที่ของเราคือถ่ายอะไรที่มันน่ากลัวไปลง
อ๋อ
เอ้ยข้างหน้า
สวัสดีประชาชน
อีเยี่ยมผมจะบอกอะไรให้
นี่คือ
นี่เท่ากับว่าเราซื้อของได้แล้วใช่ไหม
โอ้ยอย่าเลย เอ้ยกล่องหมุนกล่องหมุนมาเลยกล่องแม่งหมุนมาเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่ออะไร
มาขึ้นมาขึ้นมา
50 บาท
ท่านขึ้นมาครับ
กูถามสิกูถามมึงสักหน่อยที่ปอนนายพลทหารปอน
ได้เลยพี่
พลทหารปอน
ได้เลยพี่
พี่ถาม
เป็นเอฟเฟกต์ไงพี่
พลทหารปอนหน่อยที่ว่าพลทหารปอนจะเอา flare มาทำไม
ไฟฉายมันดูไม่น่ากลัวไงพี่
ไหน
มันไฟฉายมันดูไม่น่ากลัวไงเอา
วุ่นวายชิบหายเลย
อุ้ย
เป็นไอ้นี่ดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้นี่ไม่เคยไม่
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอะไรอะไรเนี่ย
ใช่ปะมันพี่มันไม่มีวะพี่
แต่มันนี่เอ้ยหายไปแล้วหายไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยหาย พอเข้าใกล้หาย
เอ้ยถ้าเราเปิดไฟฉายอ่ะมันจะหายเว้ย
เออใช่
เออ
ถ้าเราเปิดไฟฉายมันจะหาย
น่าจะบักแสงมั้ง
นั่นแน่ ไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ ไม่แดกกูหรอกฮัลโหล มีใครอยู่บ้าง
อุ้ยพี่แต่
มีใครอยู่บ้างจ้า
มุมมันดีมุมมันดี แคบมากเลยอ่ะ
มีใครอยู่บ้างจ้า สวัสดีจ้าว่าไงจ้า อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ ข่าวไม่อยู่
เหมือนเป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ที่มีทาง
มันเป็นแค่ออฟฟิศที่ไม่มีหาเหวอะไรเลย
อารมณ์แบบออฟฟิศอย่างเงี้ย
คือกูต้องมาหาเอกสารหรือกูต้องมาหาอะไรอย่างนี้ นี่มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างถ่ายไว้ถ่ายไว้ได้นานถ่ายไว้นานตัวเดียวก็พอละเอ้ยอะไรแดงๆอ๋อตกใจ
ไอ้ปอน
อยู่นี่
เอ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่พี่ผมขอสั่งชาเขียวชาไทยมะละกอสับปะรดปั่นได้หรือเปล่าพี่ผมขอปั่นมะละกอปั่นได้ไหมพี่ผมขอปั่นมะละกอปั่นได้ไหมพี่ได้เปล่าผมอยากปั่นมะละกอมะละกอปั่นมะละกอปั่นได้ไหมครับมะละกอปั่นมะละกอปั่นมะละกอมะละกอปั่นมะละกอปั่นครับมะละกอปั่นสนใจมะละกอปั่นไหมครับสนใจแตงโมปั่นไหมครับ
โรงแรม
signature อ้าว
ทำไปแล้ว
ขอดูล่าลาวข้างบนแป๊บนึงนี้มันมีอะไรวะ
บอกอยากป้อนวัน
อยากอยากขอปลำ บอกว่าอยากขอปลำปนุ่มปลำมันมาจากไหนไอ้เหี้ยกวักกวักเขากวัก
เข้าโคตรเข้าเลยโคตรเข้า
กวักไอ้เหี้ยกวักอ่ะเขากวักอ่ะเขากวักไม่หยุดเลยอ่ะจังหวะนี้อ่ะเขากวักอ่ะเฮ้ย ออกซิเจนหมดท่านออกซิเจนหมดออกซิเจนหมด
ฮะ ไปพี่ ลงทางนี้แหละ
เราให้กันจะหมดแล้ว
อ้าว
เนี่ยได้แล้วตรงเนี้ย
อ้าว
ชิบหายแล้ว
เคลื่อนยานอีหอยหลอดเอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
ไป
แล้วเอาใครกลับมาด้วยเนี่ย
เอามันกลับไปด้วย มึงเอามันกลับไปด้วยโอ้โหอีหอยหลอดเอ้ย
ตัวพับกันทั้งคู่เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย